โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ ก็จากเสียงเรียกร้องมากมายที่บอกพี่ทำไอเซตไอเทมของตัว มหาเทพ JameCo ให้ดูหน่อยหรือโมโนริ JameCo ที่เขาไปคว้าแชมป์มานะฮะ ก็เซตไอเทมเขาเนี่ยความจริงจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าไม่นับโซลิเวอร์นะโซลิเวอร์ผมออกไม่ได้อยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะ ก็คือเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ stat มันก่อนแล้วกัน stat มันเนี่ยมันจะมีพลังโจมตีบวกอยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยนิดๆนะ แล้วก็แบบมีเกราะบวกอีก แปดร้อยหกสิบ นะแปดร้อยหกเดินไฟอีกครั้งครับแปดร้อยหกสิบนะเพราะมีเกราะถึงสามออกไอเทมเกราะถึงสี่ชิ้นเลยนะคือรองเท้าเกราะ spear ก็เป็นเกราะนะ Frost Cape ก็เป็นเกราะนะ แล้วก็เมลเพนก็ยังเป็นเกราะนะครับ อ่าผมอธิบายข้อดีมันก่อนนะข้อดีคือมันกันกายภาพได้ถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะเมื่อออกครบนะ อันนี้คือเวลสิบห้าตันแล้วคือคงไม่หนาไปกว่านี้ละ ก็ก็คือจะหนามากๆนะ คือการได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คือศัตรูปกติตีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เข้าแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็คือ อึดครับจบ ก็คือถ้าสมมติโดนป้อมตีเนี่ย นัดแรกเข้าแค่ ห้าร้อย นะครับ ถือว่าอึดมากๆนะ แล้วก็มีเลือดถึง แปดพันสองร้อย นะฮะอันนี้อันนี้รวมรูแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะเพราะมีทั้งไอเทมบวกเลือดถึง สอง ชิ้นนะ ก็คือ Frost Cape ก็บวกต้อง แปดร้อยเมลเพนบวกอีก พันสองร้อย นะ รวมกันเป็น สองพัน พอดีนะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ build เนี้ยมีดูดเลือดอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก The Beast นะ มันทำให้ตัวเซตนี้สามารถอยู่รอดใน fight ได้ค่อนข้างนานมากนะครับ ข้อเสียของ build นี้มีอย่างเดียวก็คือไม่มีการเวทนะครับ เพราะว่า เอ่อเราเลือกออกเป็นเกราะสองชิ้นไงเลยไม่มีการเวทนะ เพราะงั้นต้องระวังเวลาเจอ mage ประเภทแบบเอ่อจินน่าหรือว่าเปต้าดีๆนะครับถ้าเกิดเข้าไปในวงแล้ว เขาสามารถทำ damage กับเราได้แบบค่อนข้างรุนแรงเพราะดูจากการเวทนี่เรามีแค่ร้อยหกสิบเก้านะครับเขาออกเจาะเวทอันเดียวแล้ว rune เขาเจาะเกราะเวทสัก แปดสิบแปด เนี่ยน่าจะสามารถเจาะเกราะเราจาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เหลือศูนย์ได้ไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับตัวเปต้าหรือว่าจินน่าที่เขาออก rune เจาะเวทมาหนักๆนะครับ เพราะงั้นข้อข้อเสียของ build นี้ก็คือจะมีการเวทที่ต่ำนะ เพราะว่าเราไม่เลือกออกของการเวทนะครับสำหรับเซตที่ JameCo ใช้นะฮะอ่าเมื่อเราเปรียบใช้เซตของ JameCo แล้วมาเปรียบเทียบกับเซตที่ผมเคยออกนะ อันนี้ผมจะไม่ผมจะถือว่าเราไม่มีโซลิเวอร์มาก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ออกไปได้ก็เลยไม่ได้ใส่มานะ เซตที่ผมเซตมาก่อนเนี่ย มันคือจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเป็น spear แล้วเป็นดักบิดเบดนะฮะ ตามด้วยออมิอาร์ครับ แล้วก็เป็นเดซิเกิลนะฮะ อ่า ดูกันครับว่าเซตนี้เนี่ย เกราะเราอ่ะลดเหลือลงมาแค่ห้าร้อยแปดสิบสามเกราะเมื่อกี้เป็นพันนะของเซต JameCo เนี่ย แล้วการ damage เราเนี่ยลดเหลือแค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งถ้าเราเกราะเหลือแค่นี้เนี่ย เราโดน spear ลองกินรถเจาะเนี่ยเราก็จะ ค่อนข้างบางนะครับ แต่ว่าตัว damage ของเราเนี่ยจะสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยนะครับ ก็คือบวก damage มาเยอะครับ แล้วก็มีในค่าของความเร็วการโจมตีที่สูงกว่าครับ แล้วก็มีดูดเลือดที่เยอะกว่าด้วย หลักๆคือ damage จะมากกว่าครับ แล้วก็ตีเร็วกว่านะ แต่เรื่องความตายง่ายก็จะตายง่ายกว่าครับ แต่มันเซตนี้ถือว่า safe แล้วเป็นเซตหนึ่งที่ safe นะ เพราะว่ามันมีไอเทมทั้งวิ่งไวครับ แล้วก็การตายนะของ ไอเดซิเกิลแล้วก็บิดเบดนะ มันจะช่วยให้เราแบบตายยากขึ้นครับ ออมิอาเนี่ยก็เป็นไอเทมทำ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ มีมีเลือดให้ห้าร้อยมีลด cooldown นะแต่ของสำคัญของนาคอสทั้งนั้นเลยนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเซตผมก็คือจะทำ damage ได้ไวนะครับ รวดเร็วนะ รุนแรงนะแต่แล้วก็ตายยากกันตายยากระดับหนึ่งนะ แต่ไม่เท่าของของที่ JameCo ใช้นะ JameCo จะใช้แบบตายโคตรยากนะครับ แต่ว่า damage มันก็จะ คือน้องต้องเข้าใจว่าอ่ายิ่งเราอยากได้แรงมาก เราก็ยิ่งตายง่ายมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซตให้ดู เซตที่ผมใช้ที่แรงที่สุดนะก็คือเซต cri นะครับ ที่อันนี้คือแรงสุดนะ มีเด็กๆคนชอบพี่ ทำเซต cri ให้หน่อย เซต cri จริงๆมันก็ใช้แค่นี้นะ อันนี้คืออย่างสมมติว่ามี Soul Sliver นะ ก็เซต cri เนี่ยเป็นเซตที่ตีแรงมากๆเลยนะ เพราะว่ามี damage เท่าเดิมแต่มีโอกาส cri มากขึ้นถึงหกถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะที่เพิ่มออกมาจากไอเทมเนี่ย แล้วก็มีความเสียหาย cri ที่เพิ่มขึ้นด้วย ถ้าฟันติด cri นี่แบบบางทีหัวแตกกันได้นะครับ แล้วก็ ความเร็วการโจมตีนี่ก็โอเคนะ เพราะว่าบวกถึง เก้าสิบแปด เหมือนเซตเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนเซตเมื่อกี้เลย แต่เรื่องของอ่าดูดเลือดเนี่ยจะต่ำกว่าเยอะ ถ้าดูดเลือดลด cooldown อะไรจะต่ำกว่านะครับ เพราะงั้น ที่ผมแนะนำให้ออกเป็นเซตอ่าที่ผมใช้เนี่ย ก็คือมันจะ แรงครับ แล้วก็ดูดเลือดง่ายคือเข้าออก fight ได้สะดวกครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่กลัวตายจริงๆ ก็เซตของอ่า JameCo ก็เป็นเซตที่ดีครับ เซตที่มันเป็นเซตที่เล่นแล้ว play safe มากๆเลยนะ แต่เรื่อง damage ก็ต้อง drop ลงมาครับถ้าแบบหวังจะรีด damage ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยก็ อาจจะหวังได้น้อยลงครับสำหรับเซตที่ JameCo เขาเลือกใช้นะ บอกไงดี คือปัจจุบันเนี่ยเวลาเราเล่นกันอย่างเงี้ย ไอตัวของศัตรูเนี่ย assassin เขาชอบออกตัวนี้ครับไอ Spear Longinus ครับ ซึ่งมันจะเจาะเกราะได้ สองร้อยห้าสิบ และอ่าเซตเนี้ยที่ผมมีเนี่ยมีเกราะแค่ ห้าร้อยแปดสิบ เวลามันโดนเจาะไป สองร้อยห้าสิบ แล้วเนี่ย มันก็เหมือนเรามีเกราะแค่ สามร้อยผมเอาเกราะแค่ สามร้อย ให้ดูว่ามันกัน damage ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่ะตอนนี้เราเหลือเกราะแค่ สามร้อยยี่สิบสองอะเราจะกัน damage ได้แค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งอ่าไอช่วงเนี้ยช่วงเปอร์เซ็นต์ที่มันลดลงมาเกราะสองร้อยที่มันลดมาเนี่ยมันเป็นช่วงค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราโดนเวลาโดนเจาะเกราะ damage ที่เราโดนมันจะโดนเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งแตกต่างกับเซต JameCo นะผมจะเทียบให้ดูอีกครั้งนะ เอาแค่จำนวนเกราะนะ จะได้เห็นชัดเจนนะ อันนี้ครับเซต JameCo เนี่ย ถ้าเกิดเขามีเกราะอยู่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะ ถ้าเขาโดนเจาะไปแค่สองร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะรวมประมาณนี้สองร้อยห้าสิบนะ ถ้าโดนเจาะไปแค่สองร้อยห้าสิบนะ ผมลบเกราะให้ประมาณสองร้อยหกสิบแล้วกันจะได้ไปเป๊ะนะครับ อ่าพอเราลบเกราะไปแล้วเกราะเขายังเหลืออยู่เก้าร้อยยี่สิบสามนะครับหรือเก้าร้อยสามสิบซึ่งมันยังกัน damage ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือโดน Spear Longinus เจาะเนี่ยโดนเจ็บมากขึ้นเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะซึ่งหมายความว่าเซตเนี้ยเวลาโดนเจาะเกราะแล้วจะรู้สึกว่าไม่เจ็บนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเซตที่ผมใช้เซตที่ผมใช้เวลาโดน Spear Longitude เจาะเนี่ยจะเห็นได้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า damage ที่เราโดนเนี่ยโดนเยอะขึ้นมากนะแต่เซตนี้จะไม่ใช่นะเซตนี้จะอึดมากๆเลยนะครับ โอเคนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาไปเล่นให้ดูนะผมเอามาอธิบายถึงเซตไอเทมของ JameCo ให้ฟังนะครับว่ามันดีแตกต่างจากเซตที่เราใช้ยังไงนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไม่มีเซตไหนดีที่สุดนะสำหรับตัวนาครอสเนี่ยมันแล้วแต่สถานการณ์นะอันนี้ที่ผมแนะนำนะเพราะงั้นก็อย่าคาดหวังว่าเซตไหนเออเซตนี้จะดีที่สุดนะเซตของคนนี้จะดีสุดนะครับถ้าผมแนะนำเนี่ยพยายามออกของให้มันตามสถานการณ์จะดีที่สุดนะสำหรับนาครอสนะฮะแล้วแต่คนจะใช้นะ ก็สำหรับเซตนะ JameCo ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็นเซตนี้นะครับอ่าผมใส่เรียงให้ดูนะ จะได้เห็นชัดเจนนะครับ เปลี่ยนหลังจากเปรียบเทียบให้ดูนะ แล้วก็ <laughs> เอาเอาตรงๆนะผมตั้งแต่ขึ้น Diamond มาผมใช้เป็นเซตนี้นะครับผมเปลี่ยนแค่ตรงของเมลเพนออกแล้วเป็นใช้เป็นเซตนี้นะครับ ก็ไม่รู้เพื่อนๆจะได้เห็นคลิปที่ผมใช้เซตนี้เมื่อไหร่นะแต่ว่าผมจะเอาคลิปนี้มาโพสต์ก่อนเพื่ออัปเดตตัวไอเทมให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ เพราะคลิปอื่นๆที่ผมลง rank เนี่ยผมยังตัดยังไม่ถึงขั้นตัดต่อนะกระบวนการมันช้านะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปดูก่อนนะคลิปนี้ผมอาจจะตัดต่อไม่เยอะนะแต่ว่าให้เพื่อนๆรับข้อมูลข่าวสารตรงข้อมูลไอเทมไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ติดตามเรื่องไอเทมนะผมเอามาเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็ถ้าผมถ้าจะเลือกใช้ตามผมก็จะเป็นเซตนี้นะผมเลือกใช้อยู่นะครับก็คือเป็นชิ้นแรกเป็น Spear แล้วก็ตามด้วย The Beast นะครับ ตามด้วย Frost Cape แล้วค่อยตามด้วย Death Sickle นะ ก็คือเซตนี้มันค่อนข้างอ่ายืดหยุ่นมากกว่านะ ซึ่งแตกต่างกับเซตที่อ่าตัว JameCo ใช้ JameCo ใช้เนี่ยใช้เป็น Mail of Pain ในชิ้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบว่ากลัวในการโดนเจาะเกราะมากๆนะเลยใช้ Mail of Pain นะครับ เขาจะอึดกว่าเยอะนะแต่ว่าของเราผมผมชอบเรื่องการตายหนึ่งวิมากกว่านะมัน ผมเชื่อว่าเสี้ยววินาทีเรามีค่านะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับหรือบางคนที่ชอบสาย crit ผมจัดไอเทมให้ดูนะครับก็ สาย crit เนี่ยชิ้นแรกจะขึ้นเป็นอ่า Spear แล้วก็ตามด้วยอ่าตัวของ Omni Arm นะครับแล้วค่อยขึ้นเป็น Cape of Santi นะแล้วค่อยแล้วค่อยจบด้วยในทางของ Slick Sting นะอันนี้คือเซตที่ผมเคยเซตไว้เมื่ออตอนต้นของ patch ใหม่นะวงเล็บว่าตอนต้นของ patch ใหม่นะคือนานมากแล้วนะครับหรือเป็นเซตไอเทมเก่าในซีซั่นสองเลยก็ว่าได้นะเซตนี้นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ตีได้ค่อนข้างน่าจะแรงที่สุดแล้วถ้าเกิดสมมติอ่าศัตรูอ่าเขามีเกราะเยอะก็เปลี่ยนแค่เป็นมูรามาสะเซตนี้ก็น่าจะฟันตายทุกตัวนะคิดว่ามันอยู่ในจุดที่ค่อนข้างแรงมากๆนะแต่ข้อเสียของเซตนี้เนี่ยคือมีดูดเลือดเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว Omni Arm นะครับเพราะงั้นรวม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโซลิเบอร์ด้วย ซึ่งอ่า หมายความว่ามันก็จะดูดเลือดได้น้อยครับแล้วมันก็จะถ้ามันโดนแบบสมมติ skill ต่อของศัตรูมาสักพักเนี่ยมันจะตายง่ายมากๆครับ แล้วเลือดมันก็มีแค่บวกห้าร้อยจากไอเทมชิ้นนี้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีแต่ damage ล้วนๆนะครับเพราะงั้นเซตนี้ค่อนข้างตายง่ายนะถ้าแต่ถ้าสำหรับใครที่ชอบความรุนแรงนะผมแนะนำเซตนี้นะครับคือจะแรงมากๆนะครับก็วันนี้ก็มา อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเซตไอเทมของ JameCo แล้วก็เซตของผมที่อัปเดตนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบแนวไหนนะ แต่ผมก็มาเปรียบเทียบในหลักตัวเลขเอ่อเรื่องเรื่องเกราะหรือเปรียบเทียบเรื่องข้างจอเกราะให้ดูนะว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ